สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 นะครับนะ เวลา6โมง44นาที ก็วันนี้ทุกคนครับ อดใจรอครับ ปักหมุดรอครับ แคะโคงไม่เคยทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับ แคะโคงไม่เคยทำให้ทุกคนผิดหวัง แล้วก็ทุกคนใจเย็นๆ วันนี้เรารู้กันนะครับ แคะโคงในนิทานนี้ทำหน้าที่เต็มที่นะครับ ไอ้โคงนะครับ มันเดินหน้าลุยเต็มระบบกับเรื่องนี้นะครับ หลายคนถามว่ามันเกิดเรื่องนี้ได้ยังไง ต้องย้อนกลับไปในเดือนที่แล้วที่ผมเดินทางขึ้นมานะครับ ที่ผมเดินทางขึ้นมาแล้ว ผมไปทำภารกิจเนี้ยนะครับ ซึ่งมีแค่จระเข้รู้ แล้วก็ละเอียดรู้นะครับ ผมไม่เดินทางไปเงียบๆคนเดียว ผมไม่เดินทางไปกับอีกคนหนึ่งแล้วกันสองคน ที่ใส่ชุดแบบนี้แหละชุดนี้เลย ชุดนี้เลย ถ้าใครจำความได้ครับ ก็จะมีแม่แอนก็ทราบ เรื่องนี้ผมปรึกษาแคะนะครับปรึกษาแคะกัน แต่วันนั้นแคะไม่ได้ว่าง แต่วันนี้เราว่างเราเดินทางมาด้วยกันนะครับ ก็วันที่พวกมึงบอกว่ากูไปอุทธรณ์จำได้ไหม วันที่ยานท้าทาย วันนี้ผมไปอุทธรณ์มันหาผมไปภาคสี่ซึ่งผมไม่ได้ไปภาคสี่กูไปเรื่องนี้แหละ เรื่องวันนี้แหละ ไอ้โค้งมันไปเรื่องวันนี้แหละนะครับ ฟังให้ดีๆนะ ไอ้โค้งมันไปเรื่องวันนี้แหละ ที่จะมากันวันนี้แหละ มึงจำมันไว้วันที่พวกมึงพูดว่ายังไง กูเงียบมานาน กูเก็บเงียบมานาน ไอ้โค้งเก็บเงียบมานาน ไม่บอกใครนะครับ โค้งเดินเกมนะครับ เงียบๆนะครับ คนเดียว เดินทางไปคนเดียวกับพี่คนหนึ่งนะครับ แล้ววันเนี้ยเป็นวันที่พวกเรารอคอยกันมา นี่คือสิ่งที่นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจทำนะครับ แล้วผมบอกเลยว่า วันนี้ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง เราจะติดตามสถานการณ์ทุกอย่างนะครับ ติดตามสถานการณ์ทุกอย่างให้ FC ได้ติดตามรับชมกันโปรดติดตาม อย่าท้าแคะอย่าท้าโคงอย่าเล่นแคะเล่นโคง คือสิ่งที่นางดำในนิทานเรื่องนี้โดนในวันนี้ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานเรื่องสมมุตินะครับ โดนในวันนี้ เป็นเพราะอีบานจำคำเราไว้นะ จำคำเราไว้ เราไม่ได้เล่น แค่โคงไม่ได้เล่น สิ่งที่เธอโดนในวันนี้ก็คือบาน เมื่อคืนนี้ยังออกมาท้าทายว่า14มีอะไร14มีอะไรทั้งที่ลูกนอกไส้เนี่ย รู้อยู่แล้วว่าคืออะไรแต่ลูกนอกไส้ไม่ยอมส่งข้อมูลให้ นะครับแล้ววันนี้ก็ไม่มีใครรู้ครับว่าคืออะไร นะครับมีการรวมตัวกันที่โรงพัก ทำไมต้องรวมตัวที่โรงพัก ก็โปรดติดตาม โปรดติดตาม นะครับ กันอย่างใกล้ชิดอย่ากระพริบตา นะครับ ก็นำเรียนทุกคน นะครับว่า พวกเราทำอะไรทำจริง ไม่ได้ทำคอนเทนต์ ถ้าลุยลุยจริงไม่น้ำลาย นะครับไอ้โค้งมันลุยจริงคนเดียวมันก็ไป ถ้ามันจะทำ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นกำลังใจกับแคะโค้ง นะครับแล้ววันนี้ผมมีข่าวดีหลายๆข่าวดีด้วย นะครับ ผมสู้ครับ ถึงว่าช่องผม จะถูกปิดสร้างรายได้แต่ผมสู้ครับ ผมสู้ผมยังมีแม่แม่ FC ทุกคนที่คอยสนับสนุน โดยเฉพาะแม่แอร์แดนไก่แล้วก็แม่ FC หลายคนที่มาอุดหนุนกระเป๋า พี่วัสุการ แล้วก็พี่หลายคน FC แม่แม่ทุกคนพี่แตงกิ้ว แล้วก็เยอะครับเยอะมากๆก็ขอบคุณพี่วรรณภาแล้วก็พี่หลายๆคน นะครับที่ทำให้ผมมีค่าเดินทางในวันนี้ นะครับแล้ว เราจะสู้ไปด้วยกัน ใครทำกรรมอะไรไว้ ก็ต้องได้รับกรรม ไม่ต้องกลัว วันนี้แค่โค้งจัดให้แล้ว นะ ดำออกมาท้าทายระบบในนิทานเรื่องนี้ โข่งก็จัดให้ และมันจะเป็นแบบนี้อยู่อีกเรื่อยๆถ้ายังไม่หยุดปากดี กับแค่โข่ง ล่าสุดนะครับมีการออกมาท้าอีกแล้ว นะครับโดย แล้วก็ออกมาการออกมาพูดแซะแซะทองปงทองทองทองปลอม นะครับผมไม่อยากพูดอะไรเยอะ เดี๋ยวผมทำให้คุณเห็น นะครับ ผมจะใส่ทองหรือไม่ใส่ทอง แต่ผมมีแอลพาร์ดครับนะน้องดำ นะครับ ถูกต้องไหมครับ เมื่อคืนดำก็ออกมาแซะเรื่องทอง นะครับ เพราะฉะนั้น ผมไม่จำเป็น ต้องไปทำตามเกมคุณ จะเอาทองไปขายที่ไหน เอาโชว์ใบขายให้ดูไอ้คือผมไม่จำเป็นคุณเป็นใคร เข้าใจปะ เออ ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้น การที่คุณปากดีแบบนี้แหละครับ คุณต้องเจอแบบนี้ เราทำในฐานะพลเมืองดี นะครับ เราทำในฐานะพลเมืองดี แคะโคงทำในฐานะพลเมืองดี นะครับ และจะทำดีต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่สนใจ เพราะเราทำดี ไม่แคร์ใครอยู่แล้ว นะครับ วันนี้อย่ากระพริบตา นะครับ อย่ากระพริบตา นะครับ พวกเราจะเดินทางไปสถานีตำรวจ นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ วันนี้นอนน้อยครับ ตื่นเช้าครับผมตื่นแต่6 โมงแล้วครับ นอนกันตี 1:30ตี 2ตี 1:30ตี 2ตอนนี้ดำออกอาการหน้าแย่ๆ ไม่รู้ว่าจะโดนอะไร เมื่อคืนดูอาการออกครับ นางหน้าแย่ๆ หน้าไม่สู้ดี วันนี้รู้กัน นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่สภ.กกตูมกัน มา ไปที่สภ.กกตูมกัน นะเดี๋ยวเราเจอกัน เราทำตามระบบ นะครับ พร้อมหนังสือ ผมยัง ไอ้โคงยังมีการร้องเรียนอีกหลายที่ ผมบอกเลยว่าไอ้โคงยังมีการร้องเรียนอีกหลายอย่าง เดี๋ยวโคงจะเล่นในที step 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 นะครับ โอเคครับ